ฮัลโหล ลงแป้งหน่อยลงแป้งหน่อยยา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  เดี๋ยวจะสะท้อนแสงเกินไป สวัสดีค่ะ พอดีว่าง เพิ่งตัดต่องานเสร็จไปอีก 2-3 อย่างค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มี อะไรให้ทุกคนติดตามอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง จะเขียนคิ้วอย่างเดียวแล้วก็ ทาปากมา หน้าสดสุดๆ นี่เปิดหน้าต่างค่ะ เราพยายามไม่เปิดแอร์นะคะ เป็นการประหยัดไฟที่บ้าน แล้วก็ มีลม แต่ว่าด้วยความที่ปิดประตูนะคะ ลมก็จะไม่โกรกเท่าไหร่ ร้อนอยู่เหมือนกันนะ โผล่มาแวบนึงมาทักทายทุกคนต้นเดือนเมษายนแล้ว Happy April Fool Day นะคะ เอาน้องมา นั่งแถวนี้บ้าง เราเพิ่งค้นเจอสิ่งนี้แหละ อันนี้เป็น ของเล่น ไม่เชิงของเล่น เอาไว้ต่อโมเลกุลน่ะ ก็หนูก็ค้นบ้านจัดนู่นจัดนี่แล้วนะ แล้วก็เจอ คิดว่าจะเอามาทำคอนเทนต์ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับ bonding ดีไหม คาร์บอนอยู่ไหน นี่ไนโตรเจน ซัลเฟอร์ โซเดียม โซเดียมกับคลอไรด์อย่างเงี้ย ถึงเราไม่ใช่โซเดียมคลออะไรนะ อะไรวะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นโซเดียมแต่เราคลอไรด์ได้ไหมอะไรสักอย่าง ลืมไปแล้วมุกของคุณจมจ NaCl จะต่อกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นอุปกรณ์ของเล่นที่เชอซื้อเก็บไว้ อันนี้คาร์บอนนะ ใช่ นี่คาร์บอน คาร์บอนต่อกับอะไรดี คาร์บอน6ตัวละกัน นี่จะเอาสีขาวเล็กๆ ว่าจะเอามาทำ สอน ให้น้องๆ ถ้าเกิดใคร สนใจ อันนี้เชอก็สั่งเหมือนจะสั่งมาจากต่างประเทศมั้ง เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าอยากเก็บไว้ อยากมีโมเดล โมเลกุลเก็บไว้ คาร์บอน 5 ก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย ทำไมน้องจะดับ ย่า เน่ เป็นของเล่นที่ดูจะมีประโยชน์ <laughs> ใช่ สิวเต็มเลย กำลังจะหายแล้ว ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่อยากแต่งหน้าเท่าไหร่ ไว้วันไหนใส่คอนแทคก็ค่อยแต่งหน้า คาร์บอน 60 แหม เย้ คาร์บอนทำอะไรได้อีกนะ ทำ H2O ดีกว่า ง่ายที่สุดโมเลกุลพื้นฐาน ออกซิเจนแทนด้วยสีแดงนะคะ และออกซิเจนเขาก็มีที่ให้ต่ออยู่แค่2อันเอง ทำไมหน้าจอหนูชอบมืดลง เป็นอะไรฮะ ไฮโดรเจนต่อได้อันเดียว เพราะว่าทำบอนด์ได้แค่แป๊บเดียว ไปเติมชาวบ้านก็แลกได้ตัวเดียว มีอิเล็กตรอนตัวเดียวมันก็เลยทำบอนด์ได้ตัวนี่คือโมเลกุลน้ำฮะ H2O มีคนถามว่าทำไมเปลี่ยนโปรไฟล์กัน อ๋อ เขาอยากเปลี่ยนไงคะ เขาเล่นสนุกในช่วงนี้กับการเล่านิทานค่ะ แต่เชอไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไร เชอก็เลยไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ย หรือเอาโทระมายึด I am ของเราไปดีกว่า วิ H2O แบบน้ำลอยไปลอยมา จริงๆมันมีเรื่องลึกกว่านี้ก็คือ bonding ระหว่างโมเลกุลอย่างนี้ก็แปลว่ามันจะมีอิเล็กตรอน2อันเป็น S orbital อะไรก็ไม่รู้ เรียนขึ้นไปเยอะๆแล้วก็จะแบบ มึนหัว ชอบเล่นอันนี้สนุกดี มีโมเลกุลอะไรให้หนูต่ออีกมาแต่มีคาร์บอนแค่2ตัวเอง เอ้ย มีออกซิเจนแค่2ตัว มีคาร์บอนอยู่หลายตัวอยู่ CO2 CO2 เหรอ คาร์บอน ต่อกับออกซิเจน ตัวนี้คือคาร์บอนได เอ๊ะ คาร์บอนไดออกไซด์มันเป็นตรงๆสิ แล้วมันต่อตรงๆไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันต้องเป็นบอนด์นี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้ ใช่ นี่ เป็นเขาเรียกฟอร์มอะไรนะ เพราะหนูจำได้ว่า CO2 มันจะเป็น linear นะจ๊ะ ทาดา นี่คือ CO2 นะคะ จริงๆมันเป็นบอนด์เดียวนะ แต่ว่ามันคืออย่างอื่นนะ ถ้า CO จะเป็น triple bond CO2 มันคือ double bond มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น CO เฉยๆ จะต้องมีตรงกลางหนึ่งอัน แค่นี้ วันนี้เรียนเคมีเหรอเปล่า วันนี้สบายๆ ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็เลยเอาออกมาเล่น ว่าจะเอามา ถ้าจะเอามาใช้สอนหรือว่าบอกคนอื่นเนี่ย ก็ต้องมานั่งคิดก่อนแล้วว่าข้อมูลถูกหรือเปล่า หรือทำมันต้องเตรียมข้อมูลพอสมควรเลย ถ้าผิดขึ้นมาเดี๋ยวจะโดนดราม่าเอา ไม่ใช่ ก็เลยมีความไม่อยากทำอยู่ <laughs> เอามาต่อเล่นดีกว่า น่ารักนะ เป็นมิกกี้เมาส์ ยองยอง CO2 ลอยไปลอยมา นี่คือโมเลกุลน้ำของเรานะ เอ้ย H2O นะคะ CO2 คือสิ่งที่เราหายใจออก ออกซิเจน O2 ออกซิเจนมันต่อกันเอง ต่อแบบไหนนะ ก็ต้องต่อแบบนี้เหมือนกัน เนี่ย ต่อได้ไหมวะ ปึ๊บ ได้สิ ไอ้ ทะเดออกซิเจนคือสิ่งที่เราหายใจเข้าไป ไอ้ แล้วก็ CO2 ออกมา โอ้ เหลือ O อยู่ตัวเดียว สนุกดีนะแบบนี้ คุณโทระจะโผล่มาวันพรุ่ง เอ๊ะ หรือวันนี้ วันนี้กลางคืน เดี๋ยวคุณโทระจะโผล่มา มีอะไรอยู่บ้างนะ มีสีน้ำตาลอยู่ลูกหนึ่ง เป็น BR โบรอน โบโร โบโร อะไรเนี่ย เชี่ยวเข้าไรโทระ ไนโตรเจนมีในอากาศสูงค่ะ ออกซิเจนมีอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง10ป่ะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยแต่ซัลเฟอร์ มี จุดต่อเยอะมากซัลเฟอร์ต่อได้มากกว่า8อีกมั้งจริงๆแล้วอ่ะเนี่ย6อันนี้6ซัลเฟอร์มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของมันมากๆ เคมีเป็นอะไรที่มี exceptional เยอะมาก ข้อยกเว้นเต็มไปหมด HBr เหรอ HBr แค่นี้เอง ต่าง HCl เป็นกรด HBr เป็นกรด จึง เป็นกรดแรงด้วย H2SO4 ดีดีดีหามาให้หนูเล่น A H2SO4 โอ้ย ออกซิเจนนี้ไม่ครบ เอ๊ะ สักครู่นะคะ พี่ป้อมจะไลฟ์อยู่อะ เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมไลน์เอาได้ไหม โอเคค่ะพี่ป้อม พี่ AR โทรมาพอดีเลย มีอะไรนะ อ๋อ น่าจะเตรียมของมาให้แน่ๆ เตรียมตัวสำหรับ General Election ค่ะ เขาจะส่งอุปกรณ์มาให้ในการที่จะ ทำ ไลฟ์มั้งไม่แน่ใจ แต่ว่าประกาศวันที่ 19 นี้แหละค่ะ Yeah. ติ้ง เตรียมตัวกันเนาะ นี่ก็ตื่นเต้นอยากรู้ อย่า มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ <laughs> นั่นเลย เขาโทรมาพอดีเลย เดี๋ยว H2SO4 O มี3ตัวเองอะ H2SO4 ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น ออกซิเจน ออกซิเจน ใช่ไหม ออกซิเจน4ตัวแล้วก็ ไฮโดรเจนต่อ จำไม่ได้ จำตารางธาตุเหรอคะเชอก็จำได้ไม่หมดค่ะ <laughs> เชอรู้สึกมันเป็นอะไรที่เราเปิดได้แล้ว ตอนนี้เรามีหนังสืออยู่ตลอดเวลา เราจะจำมันทำไมขนาดนั้น ก็เลยไม่จำเท่าไหร่ ฮัลโหล ใช่ ซัลฟูริก acid เมื่อวานลองเล่น Ring Fit ใช่แล้ว เหนื่อยกว่าที่คิดค่ะ แต่ก็สนุกดีนะ แต่ว่าหนูงงมากเลยเล่นไปด่านเดียวมันก็บอกว่าไม่ cool down หรอ หนูก็แบบอ้าว ฉันปกติออกกำลังกายเป็นชั่วโมงน่ะ <laughs> ฉันก็เลยว่าจะเล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมง ตกใจมากเล่นไปสองด่านด่านก็แบบว่าเตือน cool down ไหมพักก่อนหรือเปล่าค่อยมาเล่นอีกทีก็ได้นะ เอ๊ะ ลองไปเลย สนุกดีนะคะ ไม่ได้ มีของมาถึง แต่เขาให้ตัว bonding มาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้เนี่ย สนุกสนานเดี๋ยวไว้ลองดูว่าทำโมเลกุลอะไรออกมาได้บ้าง ในอุปกรณ์ของเล่นที่มีอยู่ จริงๆก็มีหนังสือหนังหาที่ยังไม่ได้อ่านอีกเยอะเลย <laughs> แมวมองกล้องเหรอให้น้องมองมองมองอย่างนี้เหรอเย้ให้น้องชื่อน้องต่อไป ชื่อน้องแมวต่อไป เย้ใช่ ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะพอเราไม่ได้ใช้นานๆก็ลืมเหมือนกันนะคะทุกอย่างมันอยู่แบบคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเป็น cloudy อยู่เหมือนโมเลกุลที่ตอนนี้เราถูกพิสูจน์ว่าอะตอมอิเล็กตรอนเรานั้นเป็น clouding ไม่ใช่เป็นเส้นๆแบบวงโคจรโลกหรือที่วงโคจรดวงอาทิตย์ ตอนนี้เป็น cloudy ซึ่งก็เหมือนความรู้เราที่มันจะเริ่ม cloudy ไปเรื่อยๆเพราะไม่ได้ใช้นะคะ แล้วตอนเรียนอ่ะหนูเรียนลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าtheory ของอิเล็กตรอนมีอะไรบ้าง มีฟิสิกส์ในคือ approach ของทางเคมี bonding ผ่านวิธีการฟิสิกส์อะค่ะ ผ่านแบบคลื่นอะไรเงี้ย ซึ่งมันงงมากๆ แล้วก็เพราะไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ทำอะไรกับมัน ไม่ได้ศึกษาต่ออะไรเงี้ย ก็ปิ้วไปหมดเลย แต่ว่าพื้นฐานเราก็พอจะคลับคลายคลับคลายอยู่บ้าง ทุกคนต้องลองตั้งใจเรียนพื้นฐานดูก่อนนะคะ เราจะได้พอลงไปเรียนลึกๆ หรือทำความเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมมันกลายเป็นบอนแบบนี้ จริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังของมันอีกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลื่น เรื่องออร์บิทัลที่มันต่อกันอะไรเงี้ย โอ้ จริงๆก็สนุกมากเลยนะ แต่ว่า ไม่ได้ใช้ก็แบบไปแล้ว เชอพูดเจ็บแต่หน่อยเดียวเองนะทุกคน คลังคำศัพท์เชอไม่เยอะสักภาษา เชอเป็นคนมีภาษาน้อยมาก 大家好 จำได้คำเดียวภาษาจีน我们是柳秀敏เย้ <laughs> 我们是ฉันชื่อ我们是我们是ประมาณนี้แหละจำไม่ผิดใช่ today is April Fool Day จะเป็นคนไม่ค่อยเล่นอะไร April Fool Day ก็คือแบบ Happy April Fool Day นะคะ เพราะรู้สึกมันเราเป็นคนตามคนไม่ค่อยทันนะเราจะโดนแกล้งบ่อย แล้วว่าเจอฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แบบมาบอกทีหลังว่า April Fool Day แล้วก็จะแบบอ้าวเหรอ แล้วก็จะโอเค ใช่ อ๋ออ้ายโอ้ขอบคุณค่ะ วันเยียตอนนี้ไม่มีภาค2แล้วไม่น่าจะมีโอกาสด้วยนะคะ ก็รอดูต่อไป แมวชื่อน้องแมว <laughs> ว่าจะตอนนี้หนูมานั่งย้อนดู goals หรือว่าเป้าหมายของปีนี้นะคะ เราก็ ทำเสร็จไป 2-3 อย่างแล้ว กำลังรอลุ้นอีกอย่างหนึ่ง ยังไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่ง งานแล้วก็เลื่อนไปอีก 1 2 3 อย่าง เลื่อนไป3อย่างเลยซ้ำมั้งเนี่ย เศร้า เนาะ แต่ว่าก็ดีนะ ได้พักผ่อนเต็มที่มากๆ อยู่บ้าน เคลียร์โน่น เคลียร์นี่ แต่ก็ยังไม่ได้จัดของ ไม่รู้จะจัดแล้วเอาไปยังไงแล้ว คือของก็ เยอะมากๆแล้วอะ คือขนออกมาตอนนี้ก็ แม่เขาก็ไม่ได้จัดสักที <laughs> คือหนูเขาพักอยากขนเสื้อผ้าคัดเสื้อผ้าออกใช่ไหม เป้าหมายปีนี้มีชีวิตให้รอด <laughs> นี่ตอนนี้เป้าหมายแต่ละวันเราก็จะเขียนไว้ในสมุดนะคะ เขียนด้วยดินสอก่อนเสร็จแล้วถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเราก็จะมาจดลงปากกาจะได้สวยๆ 2 วันที่ผ่านมาติ๊กถูกไปได้กี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อันที่เป็นงาน 2-3 อันที่เป็นเรื่องเล่นๆนะคะ เมื่อวานไป 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อันเหมือนกัน นี่เล่นด้วยอันหนึ่ง ก็มันเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจเราดีนะว่าเราทำอะไรเสร็จได้บ้างแต่ละวัน Enjoy enjoy มีอะไรติดตามบ้างจริงมีเยอะกว่าที่คิดค่ะแต่ยังบอกไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็โดนเลื่อนกันหมดนะจ๊ะ มาอัปเดตให้ฟังว่าวันนี้ก็ ตื่นเช้าไหมก็9 โมงอยู่เหมือนกัน แต่สิวขึ้นมาจากเชื่อห้ามกินขนมปัง วันนั้นไปหาคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับผิวนี่แหละ แล้วก็บอกว่า มีแต่สิวผด หนูมักจะไม่ได้มีสิวหัวช้างหรือสิวที่มันอักเสบเยอะ แต่มันจะเป็นสิวผดๆเล็กๆเนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็เหตุเกิดจากขนมปังค่ะ พวกขนมปัง พวกยีสต์ทั้งหลายแหล่อาหารพวกนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ สิวขึ้นใช่แล้ว นะคะ แต่ไม่ขึ้นบริเวณข้างหน้าเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็มีตรงนี้โผล่มาบ้างนานๆทีบริเวณแบบจมูกอะไรเงี้ย แล้วก็ที่คางที่มักจะโผล่มา แต่ตั้งแต่อยู่บ้านมาแล้วเชออยากกินขนม เขาเรียกว่าเค้กปอนด์อะ เค้ก บัตเตอร์เค้ก ต้องเรียกว่าบัตเตอร์เค้กนะคะ ก็เอาตื่นเช้า2วัน ก็ตื่นไปกินบัตเตอร์เค้ก2วันเช้ามื้อเช้า วันที่3 4 สิวมาเลยนะ ก็คือยังไม่หายผ่านมาจะ5วันแล้วเนี่ย ก็พยายามรักษาอยู่นะคะ กำลังจะหายแล้ว ทายาอยู่ <sighs> เศร้า นอนดึกไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องสิว มันก็เกี่ยวแหละ ถ้าเกิดนอนเร็วก็จะสบายขึ้น แต่ว่า ช่วงที่นอนดึกแต่ก็สิวหายไหมก็มีนะจ๊ะ อาซี่เหรอนี่ก็มีสิวแล้วนะ มา โทระอยู่แถวนี้แหละ น้องยังไม่โผล่มา ให้น้องโผล่มา ตอนอื่น บล็อกกำลังจะมาหรือเปล่านะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูซีรีส์ค่ะ ว่าจะดูเรื่องใหม่อยู่ แต่ก็ยังขี้เกียจอยู่ คุณแม่ฝากบอกว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วนะคะ เปลี่ยนผ้าห่มแล้วด้วย แต่น้องไม่ได้เปลี่ยน ย่า ทำไงให้สีผิวสม่ำเสมอเหรอ จริงๆต้องบอกว่าก็คือใช้ตัว brightening หน้าอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ รองพื้นนั่นแหละคือดีสุด แต่อันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นเพราะแสงด้วยแหละที่มันช่วยให้หน้าเชอสม่ำเสมอ เชออาจจะทำสกินแคร์แล้วแหละที่แบบถ่าย vlog เหมือน hair care อะไรเงี้ย แต่ว่า มันยังไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> คือแสงที่ถ่าย hair care คือแสงตอนกลางวันประมาณเนี้ย ซึ่งมันดีมาก แต่ว่าถ้าเราทำบำรุงตอนนี้ก็ จะเป็นพวกบำรุงเลยไง ไม่ดีขนาดนั้น แต่ก็โอเคอยู่อะไม่แย่ เขาบอกว่าเวลาเช็คสุขภาพผิวนะคะอันนี้ก็คุณหมอแพทย์แผนไทยเลย คือถ้าเกิดว่าที่ท้องแขนเราเนี้ยแล้วก็เอาเล็บกรีดลงไป แล้วไม่ค่อยมีเส้น อันนี้น่าจะไม่เห็นกัน คือถ้าทำกับที่แขนตัวเองอะถ้าเกิดมันเป็นเส้นสีขาวขึ้นมา แล้วเส้นสีขาวจางลงช้า แปลว่า ผิวคนไม่ค่อยมีน้ำก็คือไม่ไฮเดรต แบบน้ำกินน้ำน้อยอะไรเงี้ยให้กินน้ำเยอะขึ้น ผิวดีคือผิวที่แบบ จะไม่เกิดเส้นสีขาวของหนูเกิดนิดนึงแล้วก็จะจางไวพอสมควรก็เรียกได้ว่า ดี อยู่ในสภาพผิวดีค่ะเพราะดื่มน้ำเยอะขึ้นช่วงนี้ เย้ แล้วก็เป็นเรื่องความเครียดด้วยนะคะ ก็เรื่อง mentally ก็พยายามดูแลตัวเองหรือว่าเรื่องใจอะไรเงี้ย ที่จะทำให้เรามีสภาพผิวหรือสภาพร่างกายเราลงไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย ตอนไปโซเฟียได้ถ่าย vlog ไว้ไหม ไม่ ถ่ายป่ะนะ จำไม่ได้ เหมือนจะส่งให้ชาญไปหมดแล้ว หรือไม่งั้นก็คือยังไม่ได้ให้ชาญนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชาญมีถึง โฮมสเตย์ที่ไปโปรโมท จำไม่ได้ แต่ว่านะคะกำลังจะมาค่ะ มีโฮมสเตย์ที่ไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นกับ Asia Festival เย้ แดงไม่นับค่ะ แดงไม่เกี่ยว แดงมันคือเกิดจากที่เราไปขูดเฉยๆ <laughs> ของเชอก็ขึ้นเป็นสีแดงนะ อันนี้น่าจะไม่เห็นกัน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นสีขาวก่อนที่จะเป็นสีแดง ตอนดูในช่วงนั้นนะคะ รอดูกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว เย้แล้วก็เจอค้นเจอวิดีโอที่ถ่ายเก็บไว้กับน้องๆ มีหลายอันอยู่ที่ตลกๆเดี๋ยวจะค่อยๆเอามาปล่อยนะจ๊ะ <laughs> แดง แดงของหนูก็ยาวอยู่เนี่ยเพิ่งหายลงไปเหมือนกัน เย้เย้เอ๊ะเห็นแวบๆนะคะ เธอจัดฟันไง แต่เป็นอินวิซาไลน์ ตอนนี้ต้องกลายเป็นใส่3อาทิตย์ต่อชิ้นค่ะ เพราะว่า <laughs> คุณหมอเจอไม่ได้ ดีที่เพิ่งไปเจอมาล่าสุดก่อนที่จะทนกักตัวหรือว่าสถานการณ์แย่ลงนะคะ แก้เครียดกันไปเนาะ ขออภัยเสียงข้างนอกนะคะ คือเป็น surrounding รอบบ้าน เชอไม่อยากเปิดแอร์เฉยๆ ก็อยากแต่ตอนนี้ร้อน <laughs> แมวพับเอิญ มี vlog ทำอาหารไหมก็ไม่เชิงหรอกก็คือทำถ่ายให้ดูว่าทำอะไรกินอีกสองอัน ก็ของวันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ แล้วก็ของเมื่อวันที่ทำข้าวแกงกะหรี่ก็มี ตัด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 เนอะ เย็นนี้หนูคานของมื้อเที่ยงที่ทำไว้เนี่ยค่ะ มันเยอะมากเลย เย่ เบื่อไหมเหรอคะ เบื่อบ้างค่ะ A little bit bored เลย แต่ว่า but I have a lot of things to do too. เย่ กินได้สิ อร่อยด้วย <laughs> เย้ไว้เจอกันนะฮะ มาแวบๆตรงนี้ ดูสิ พอกล้องเข้ามาใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นสิวแดงๆเต็มเลย เดี๋ยวก็หายแล้ว ไปอ่านหนังสือล่ะ แล้วก็ว่าจะลงมาอยู่ข้างล่างหรือไม่ก็เล่นเกม ควรจะอ่านหนังสือบ้างนะ ฉันไม่ค่อยได้อ่านหนังสือ เด้ออ๋อ เรียนคลาสออนไลน์ด้วย เจอกันนะจ๊ะ แวบมาบ่อยๆจะ ลองดูแล้วกันแต่วันนี้ก็คือมา สภาพนี้ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ See you again ขอให้สนุกนะคะ ในช่วงบ่าย ย่า